ลิซ่าไม่ลืมความเป็นไทยค่ะทำเอาเรียกเสียงจากแฟนคลับได้อย่างมากค่ะ ตั้งตารอคอยใจจดใจจ่อสำหรับการปล่อยซิงเกิลโซโล่เดี่ยวของไอดอลสาวชาวไทยสุดฮอตลลิสามโนบาล หรือลิซ่าแบ็คพิงค์ที่มาปลุกกระแสความปังให้กับวงการเพลงลุกเป็นไฟอีกครั้งค่ะ เมื่อเวลา 24 นาฬิกาในวันที่ 7 กันยายนของประเทศไทย เป็นประเทศเกาหลีในเวลาประมาณเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ ก้าวเข้าสู่วันที่ 8 ค่ะ ต้นสังกัด YG Entertainment ปล่อยคลิปทีเซอร์มิวสิกวิดีโอเพลงของลิซ่าจากซิงเกิลอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าครั้งแรกในชีวิตออกมาเป็นน้ำจิ้ม มีความยาวแค่ 14 วิบางฉากในทีเซอร์ MV ในคล้ายคลึงกันกับ MV ที่ผ่านมาของสาวลิซ่าด้วย อีกทั้งยังมีท่อนร้อง Say ลลิสา Love Me ซึ่งเรียกได้ว่าท่อนเพลงเดียวที่ทำเอาฮอตติดหูกันเลย ยอดวิวก็ถล่มทลายเกิน 7 ล้านไปแล้ว และติดหนึ่งในมาแรงของ YouTube อีกด้วยละค่ะ ล่าสุดวันที่ 10 กันยายน เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ค่าย YG Entertainment เนี่ยปล่อยเพลงและ MV ตัวเต็มเลยค่ะ กระแสตอบรับเนี่ยปังจริงๆค่ะ ยอดสตรีมผู้ที่ชมสดนั้นทะลุมากกว่า 800,000 คน ยอดวิวเข้าชมวิดีโอทะลุล้านเพียงแค่ไม่ถึง 2 นาที ล่าสุดมียอดผู้ติดตามที่ผ่านไปไม่ถึง 30 นาทีมีผู้เข้าชมไปมากกว่า 6 ล้านวิวค่ะ แล้วก็มีความที่แบบว่าพุ่งไปเรื่อยๆ มาพร้อมกับความเผ็ดเลิศจัดเต็มสมการรอคอยที่สำคัญ MV เนี่ยยังแฝงไปด้วยกิมมิคความเป็นไทยอย่างชฎาเอาไว้ให้ได้เห็นสุดยอดเลยทำให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งทั้งในไทยและเทรนด์โลกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงสำหรับความปังในครั้งนี้มาชมกันค่ะ